เห็นค่ะเห็นค่ะพี่แล้วก็บอกว่าอยู่นิ่งอยู่เฉยๆไม่มีอะไรอยู่เฉยๆอย่างเงี้ยก็เก็บเก็บเก็บเงินไปแล้วก็ออกไปเลย
อืม เราก็เห็นปืนใช่ไหม
เห็นค่ะเอาปืนมาจี้อย่างเงี้ย
อืม
เงินที่วางอยู่นั้นประมาณเท่าไหร่ครับ
อืม
ประมาณแสนหนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยค่ะ
แสน
แสนหนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย
สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน สองแสนหนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย
หนีไปแล้ว
ใช่เอาก็ปืน แล้วตอนนั้นในมือหนูถือเงินอยู่ด้วยไง
ขอขอขอเชื่อ
ได้ดูนะ นี่ภาพไม่ได้ไม่ได้นี่นะปกตินะ เนี่ย
อืม อ๋อสตังค์เราวางอยู่ในถุงพลาสติก
อยากให้บ้างว่า
อ่ะฮะ
หนูนึกว่าเขาเป็น messenger ใช่ไหมคะปกติเขาจะยืนอยู่ตรงหน้าเคาน์เตอร์หนูแล้วพูดว่าน้องเซ็นเอกสารอะไรเงี้ยแต่วันนี้คือแปลกคือเดินทะลุเข้าไปเลย
อ๋อ เอาเข้ามาอ้อมประตูด้านข้างเลย
ผลักประตูนั้นแล้วเดินเข้าไปเลย
นะครับ
แล้วแล้วหนูหันมาดูว่าเป็นใครทำไมเดินเข้ามาเขาเดินเข้ามาปุ๊บเขาพูดว่าเอาปืนจี้เอวน้องอะแล้วบอกว่าอยู่เฉยๆไม่ต้องทำอะไรแล้วเขาก็เก็บตังค์ใส่ถุง
อ่าฮะ อ่าฮะ ก็คือเอาปืนจี้เอวเอวเรา
จี้เอวน้องน้องคนนี้
อ๋ออีกคนเรานั่งอยู่ด้วยป่ะ
หนูนั่งตรงนี้หนูแงะไปดูไงว่าเขาเข้ามาทำไม
อ๋อ อ่าฮะ
ค่ะ
แล้วเงินวางอยู่ตรงไหน
ในตะกร้านั้นเลยพี่
อืม ได้ไปทั้งหมดเท่าไหร่ฮะ
สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน
แบงค์อะไรบ้างครับ
เพราะว่าเงินในตะกร้าน้องหนูจะไม่รู้ว่าเขา
นี่เงินที่เขามาฝากไว้ใช่ไหมฮะ
เออที่ลูกค้ามาทำรายการใช่
ลูกค้าฝาก อ๋อตอนนี้มีพนักงานทั้งหมดกี่คนครับ
มีพี่มีหนู หนึ่งสองสามสี่ห้าน้องปีเตอร์เป็นหกค่ะ
หกคนผู้หญิงทั้งหมดเลยป่ะ
ค่ะ ผู้หญิงหมดมีผู้ชายคนนี้คนเดียว
อืม